สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ ต้น ต้นคะน้าไชยาหรือต้นชูรส เพื่อนเขาบอกนะคะแต่เราก็ไม่เคย ไม่เคยเห็นไม่เคยไม่รู้จักมาก่อน เพื่อนเขาบอกว่า ต้นนี้กินได้ เนี่ยดอกก็สวยด้วยนะคะ เพื่อนเขาเก็บมาให้ค่ะ ดู ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยค่ะ เราชอบก็ดอกนี่แหละค่ะ เขามีดอกอย่างเงี้ยค่ะดอกก็สวยมาก ดอกก็สวยมากค่ะ เพื่อนๆเคยกินไหมคะ นี่ค่ะต้น ต้นคะน้าไชยาหรือต้นชูรสค่ะ เพื่อนเก็บมาให้กระมังใหญ่ๆเบ้อเร่อเลยค่ะ ต้นชูรสค่ะต้นชูรส โอ้